งานไหมขอนแก่น มื้อนี้แม่อ้วนพามายางงานไหมขอนแก่นเด้อจ้ะพี่น้อง ทางพุ่นก็สิเป็นหมอลำย้อนยุคเนาะจ้ะพี่น้อง ม่วนม่วนจ้า ม่วนม่วน อันนี้อยู่ในศาลากลางเนาะจ้ะ ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น งานไหมเนาะจ้ะพี่น้อง บรรยากาศเย็นสบายดีจ้า เทศกาลงานไหม เทศกาล สาธุ สาธุ สาธุ
Nine relics of the Lord Buddha, nine sacred scripture teachings, and nine ancient holy Buddha images, all of which were enshrined by Luang Pu Tong Jittasutro. Come join us, make a wish, and receive blessings, good fortune, and happiness. Nang Mai Thank you and see you soon.
เจ้าหน้าที่คณะกรรมการผู้จัดงานทุกๆ ภาคส่วน ขอให้เตรียมความพร้อมในช่วงที่เปิดงานได้อย่างพร้อมเพรียงกัน เพราะขณะนี้บรรดาสาวงามกว่า 100 ชีวิตมารออยู่ด้านหลังแล้ว พร้อมที่จะออกกำลังกายเข้าสู่บริเวณด้านหน้าเวที และขอเรียนเชิญพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่น นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาไกลจากหลายพื้นที่ ที่ได้ยินเสียงประชาสั พันธ์จากเวทีกลางงานไหมขอนแก่น เชิญครับวันนี้ เรามีกิจกรรมดาวจรัสฟ้า สูงวัยงามสง่าผ้าไทย ถวายความอาลัยพระพันปีหลวงราชินีไหมไทย รวมใส่น้ำเจ้าหน้าที่รวมแล้ว100 คน เพราะนางงามหนึ่งคนเราใช้ตัวประกบประมาณ 4 ท่านครับ ไม่ธรรมดา ไปเวทีอื่นเขาใช้1 ต่อ 1เขาใช้การตรวจคุณสมบัติ ตัวประชาชนแค่เดียว เวทีนี้ใช้อย่างเดียวครับคือเครื่องวัดความงามของผู้เข้าประกวดครับ ที่น้องอยู่ครับ เพราะฉะนั้นเวทีนี้ต่างจากทุกเวทีและความดีใจเล็กๆครับ ถ้าประกวดนางงามไหมไม่เคยได้เงินครับผม มาประกวดสาวงามสูงวัยสง่าผ้าไทยครับผมด้วยความเคารพเป็นเกียรติวงการไหมขอนแก่น
สวยงามมากจ้า งานไหมขอนแก่น
ครับ เหตุผลที่เราจึงต้องติดหมายเลขพิธีกรไว้เพื่อไม่ให้สับสนว่านี่คือผู้ประกวด พิธีกรมีงานแรกนะครับติดป้ายว่าเป็นพิธีกร กลัวว่าพิธีกรจะสับสนกับผู้ประกวด คุณสมบัติ
ค่ะ ย่างออกจากงานก่อนพี่น้อง ย่างบ่ทั่วนั่นเนี่ยจ้าแค่ส่วนหนึ่ง แค่ส่วนหนึ่ง ไปซื้อแซ่กับบาจา โอ้ไปสัน บาจานี่แหละเขาซื้อส้มร้านนี่แหละ ไปสันย่างก้อนข่อยแม่ ไปย่างมันเป็นเลี้ยงคิ้วเออเพิ่นเลี้ยงคิ้วสื่อเขากี้ โอ้นี่ พอสั่งนู้นเราสิซื้อไปฝากลูกชายแล้ว
3 ลูก 100ครับเอาสาม
<laughs>